ตรวจสอบ ฐานรากนะครับ ก่อนจะเท ฐานราก เช็คเส้นทะแยงใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อตรวจสอบ แล้วก็ ดึงเอ็นเพื่อหา center ต่อหม้ออีกครั้งหนึ่ง นะครับ หากไม่ได้ก็ต้องทำการแก้ไขนะครับ ตอนนี้ผมตรวจสอบแล้วนะครับทั้งหมด18ต้น ที่ผ่านจริงๆอยู่ที่6ต้น จึงให้ปรับแก้ใหม่นะครับ มาดูว่ามันจะเยื้องศูนย์กับเสาเข็มเท่าไหร่ ซึ่งมีมาตรฐาน ให้อยู่นะครับ โดยที่ไม่เกิน5เซนนะครับ
วัดเลยกันเลื่อนเลย
เดี๋ยว
7 เส้น8 เส้น
ลูกนิ้วได้ไหม
ไม่หลบวัดอันนี้ก่อน
15 เซนได้ไหม
เดี๋ยววัดอันนี้ก่อนนะ แต่เดี๋ยวมันไม่ลงไหนได้วัด นี่ อยู่ โอเคเดี๋ยวมันนะ เดี๋ยวได้อยู่
เนี่ยตัว
4 6อ๋อ
ไม่ใช่
ได้ครับไอ้นี่
13
ได้เป็น6 นิ้วได้ครับ
ไม่นะ6 นิ้ว6 นิ้ววะ
อืม
เดิน
6 นิ้วลงครับ
ไม่ได้ตัวนั้นมันอยู่ที่10 เซนเลยใช่ไหม
อืม
ครับ 17
จาก center ต่อมอมา center เข็ม
เป็น
เอาแต่นี่จะไปโอจัน ตึงตัวตานูลาเลยตานูอีกทีหนึ่ง ตานี่ นี่ตัวบาดง่ายเลยตัวไหนผมไม่ที่ มันเหมือนเดิม
เคยเลย
กลางไอ้นู่นมาเดี๋ยวนู่นมา
ไม่
เดี๋ยว
กลางเข็มเลยครับ
เอาต่างเราเราเนี่ย อย่างนั้น
ก็อยู่ ไปได้เลยไปได้เลยคุณจองไปตึกไปตาเป้ก่อน นั่นแหละนั่น
ต่างเราเรา
ตึงไอ้ตรงนี้มาอยู่ที่ประมาณ8
8 เส้น 8 เส้นครับ
แปดเป็น โตดิ
8 เส้นตรงกลางโต๊ะ
โอเคโอเค ตัวค่าในนิ่งก่อน แก้ไข เข็มเยื้องศูนย์นะครับ แก้ไขโดยทำคาน ลัดนะครับ ประปาน้ำดี มีเรื่องราวดีๆ มาบอก ประปาน้ำดี มีเรื่องราวดีๆ มาบอก ขอจงเรียนรู้ไปด้วยกัน เพื่อแบ่งปันความรู้ เป็นทั้งเพื่อนพี่น้องมาร่วมเป็นครู